สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพุธที่ 14 มกราคม แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้นะจ๊ะ ค่าส่งนะคะเหมา 50 บาท นะรับ 5 ต้น รับ CF ครบ 5 ต้นไหมคะ ส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้ งานส่งแพ็คส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม้ส่วนใหญ่อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้วจ้ะ เห็นยังไงไปอย่างนั้นเลย แล้วก็มีป้ายเขียนชื่อบอนติดแถมไปให้ด้วยนะคะ เขียนชื่อบอนด้วยปากกากันน้ำอย่างดีติดไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาแล้วนะคะ ใบก้ามปูนะคะ1กล่องบรรจุ 5 กิโลไหมคะ จะแพ็คเป็นถุงละ 1 กิโลที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นถุงละ 1 กิโลนะคะ จะแพ็คลงไปทั้งหมด 5 ถุง 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลล็อตนี้แม่ค้าขอคนสะดวกพร้อมโอนก่อนสำหรับใบก้ามปูนะ กล่องละ 130 บาทนะคะ รับ 10 โลเอาไป 2 กล่อง รับ 20 โลเอาไป 4 กล่องนะคะ ก็คูณไปได้เลย กล่องละ 130 บาท ขอคนสะดวกพร้อมโอนก่อนสำหรับล็อตนี้ ส่วนปลายทางยังไม่ได้เปิดให้นะคะสำหรับใบก้ามปูนะ อ่ะ มาดูกันว่าสวยขนาดไหน ใบก้ามปูที่บอกว่า <laughs> มันต้องใช้เวลา หมักนะคะ แล้วใบก้ามปูของร้านแม่ค้า คัดขยะคัดกิ่งไม้ออก เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะสะอาดเลยแหละ อ่ะ นี่จ้ะ เห็นไหม สวยแบบนี้เลยนะคะ ใบล้วนๆ ไม่ได้ผสมแกลบหรือขุยมะพร้าวแต่อย่างใด นะคะ บรรจุให้1กล่อง 5 กิโลนะคะ ได้ถุงละ 1 กิโลแบบเนี้ย ทั้งหมด 5 ถุง สาเหตุที่แพ็คถุงละ 1 กิโลเพราะว่าเผื่อลูกค้าใช้ไม่หมด ความชื้นมันจะได้เก็บอยู่ในนี้ เพราะเวลาเอาไปแกะหมดแล้วใช้ไม่ทันน่ะ มันแห้ง ใบมันแห้งความชื้นมันไปหมด เดี๋ยวมันจะไม่เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้นะคะ เลี้ยงบอนนะคะ พอเวลาถ้ามันแห้งเกินเราเอามาใส่กระถางอ่ะ เราก็ต้องแช่ไว้แทบจะข้ามคืนเนาะเพื่อให้มันอิ่มน้ำชื้น ชื้นชื้นอุ้มน้ำบ้างมันถึงจะดูดซึมน้ำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแพ็คเป็นถุงละ 1 กิโลให้แบบเนี้ยไปทั้งหมด 5 ถุงนะคะ ก็เท่ากับว่า 1 กล่องบรรจุ 5 กิโล 130 บาทนะคะล็อตนี้ขอคนสะดวกพร้อมโอนก่อนนะคะ ปลายทางยังไม่เปิดให้สำหรับใบก้ามปูใครสนใจสั่งได้เลย ใบก้ามปู วันนี้ส่งไม่ทัน ใบก้ามปูหนูจะส่งให้อีกทีเป็นล็อตวันศุกร์นะคะ เป็นรอบวันศุกร์นะใบก้ามปูอ่ะส่วนบอนสีส่งวันนี้ได้เลย เพราะเมื่อวานติดออเดอร์ประมาณเกือบ40 กล่องได้นะคะ อาจจะว่างอยู่แค่สักประมาณ 5 กล่องนะคะ 5 กล่องถ้าวันนี้ใครรับโทรมาก่อนจะได้ส่งวันนี้ก่อนน่าจะว่างอีกแค่ 5 กล่อง ส่วนหลังจากนี้ถ้า ใครโทรมาสั่งก็จะเป็นส่งอีกทีเป็นวันพุธนะคะเพราะว่าแพ็คไม่ทันเมื่อวานก็ให้อัดเต็มที่แล้วนะคะได้อยู่แค่40กล่องนะคะเดี๋ยวแพ็คเพิ่มให้ก็สั่งกันไว้เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งรอบส่งนะคะใบก้ามปูหายากนะเนี่ยกว่าจะผุขนาดนี้ใช้เวลาเขาหมักกันที 7-8 เดือนนะลูกค้า เนี่ยจ้ะพร้อมใช้งานได้เลยนะคะเอาไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยสวยมาก นี่นะจ๊ะสนใจสั่งได้ 0805194988 นิสาพรบอนสีโทรได้ทักไลน์ได้ไปดูใบไปดูใบคำปูอีกเนาะไปดูบอนสีกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะเริ่มกันที่ต้นแรกเป็นชายชนนะคะป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยขอ99บาทนะคะ2ต้นนี้ขอ99บาทชายชนนะคะป้ายแดงมากๆอันนี้เป็นราหูอมจันทร์เนาะเอาไป79บาท อันนี้เป็นพลอยพัตรานะคะพลอยพัตราขอ99บาท ด้านหลังตรงนี้บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ขอ90บาทนะใบใหญ่ใบโตใบแก่แล้วนะคะ1ต้น2ต้นก็ส่งค่ะค่าส่งเหมา50บาทเท่านั้นรับ5ต้นนะคะรับครบ5ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางจัดส่งได้ทั่วประเทศงานส่งส่งให้ทั้งกระถางนะคะ แม่ฟ้าหลวงนะคะแม่ฟ้าหลวงอันนี้ต้นโตเลย ต้นโตเลยเปิดมาทุกมิตินะคะแม่ฟ้าหลวงขอ99บาทนะคะมีแค่2ต้น อันนี้เป็นธาตุบางแก้วจ้ะ ธาตุบางแก้วขอ90บาทนะคะมี2ต้นหน้าชมพูสวยๆแบบนี้เลยหวานๆแบบนี้เลยนะคะนายทองเหม็นตับวีรชนนะคะต้นนี้เอาไป80บาทนะนายทองเหม็นหลวงราชเสน่หาจ้ะ หลวงราชเสน่หาเอาไป80บาทนะคะมี1ต้น ศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร ศิลาเพชรก็ให้ไป80บาทแล้วกันมี2ต้นสวยมากกัดลายสวยมากนะคะศิลาเพชรนะคะมี2ต้น พระนางสุจิตรานะคะพระนางสุจิตราขออยู่ที่90บาทนะคะใบแก่แล้วลงหัวแล้วลูกค้ากัดลายขนาดนี้ใบหนาด้วยนะคะ90บาทลวดลายสวยลายกระดูกสวยนะจ๊ะทรงใบก็สวยพระนางสุจิตรา90บาทหนุมานสืบมะคาจ้ะ หน้าสวยๆป้ายสวยๆนะมีหูใต้ใบนะจ๊ะ นะหนุมานเป็นเจ้าลิงเนี่ยแหละอยู่ในตับรามเกียรติ์นี่ ใบแก่แล้วมีหูใต้ใบด้วยเห็นปะ พลิกยังไงให้เห็นนี่นะจ๊ะหนุมานสืบนะคะเอาไปที่90บาทนะคะมี2ต้น ด้านนี้เป็นควีนโพดำนะคะเป็นควีนโพดำใบเหมือนใบโพเลยออกสีดำๆแบบนี้นะคะควีนโพดำขอที่100บาทนะคะ100บาท กิตติมาศเจตจิรานะคะกิตติมาศเจตจิราต้นนี้เอาไป90ให้ไป90บาทนะคะไม้ลายหินอ่อนนะคะถ้าใครชื่นชอบนะกิตติมาศเจตจิรา90บาท ถัดมาตรงนี้นายทองเหม็นค่ะตับวีรชน นะคะนายทองเหม็นเอาไป เอาไป79แล้วกันนายทองเหม็น <laughs> มีต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไป80เนาะเมื่อกี้เนาะแม่ค้าน่าจะยกซ้ำกันเนาะ นะคะต้นเล็กเอาไปไซส์นี้เอาไป75แล้วกัน75แต่มันสวยมันใบแก่แล้วเหมือนกันนี่อันนี้เมื่อกี้แม่ค้าบอกเท่าไหร่80 บาทหรือเปล่า80 90ประมาณนี้นะคะอันนี้เอาไป75แล้วกันนายทองเหม็นนะคะนี่75มี2ต้น เป็นไซส์เล็กนะคะแล้วก็อันนี้เป็นวิจิตรจินดา ไม่ใช่สิอะไรนะ ไม่ใช่วิจิตรจินดาชื่ออะไรนะแม่ค้าลืมเดี๋ยวก่อนนะ ข้ามไปก่อนเดี๋ยวแม่ค้ากลับมาให้เดี๋ยวนึกได้ก่อน <laughs> มาทางนี้ก่อนนะคะทางนี้ก่อนเป็น Sunset Sky นะคะ Sunset Sky ต้นนี้ขอ100 บาทแล้วกันเอาไป100 บาทนะคะ Sunset Sky เหนือดวงนะคะเหนือดวงก็เอาไป100ไม้ป้ายนะคะอสงไขยต้นนี้เอาไป80 บาทแล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นลูกไม้นะ ลูกไม้ใบกลมเม็ดละเอียดแล้วป้ายด้วย ป้ายสวยๆป้ายเข้มเลยอันนี้เพิ่งจะแบ่งออกเป็นต้นที่3ของสวน นะคะ550ต้นนี้ส่งให้ฟรีต้นนี้ใครรับต้นเดียวก็ส่งให้ฟรีนะคะ550 บาทลูกไม้ป้ายนะคะใบกลมเม็ดละเอียดแบบนี้เลยเห็นความป้ายไหมป้ายชัดยิ่งโตยิ่งชัดจ้ะ ยิ่งโตยิ่งชัดนะคะลูกไม้นะจ๊ะ550 บาทลูกไม้ใบกลม นะอ่ะถัดมากลับมาตรงนี้ ชื่ออะไรนะ สิริมงคลดีโอ้โหกว่าจะนึกได้ สิริมงคลดีนะคะนี่จ้ะต้นใหญ่ๆโตๆสวยๆเลยสิริมงคลดีเอาไปต้นละ100 บาทนะคะ100 บาทสิริมงคลดีนึกตั้งนานนึกไม่ออก <laughs> ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ะมีความสุขนะคะสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะสนใจต้นไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 จ้ะ บอนสีจัดส่งวันนี้นะคะทักหาแม่ค้าวันนี้ก่อนบ่ายโมงได้เลยถ้าใครไม่ทัน ใครทักมาไม่ทันเดี๋ยวจัดส่งให้อีกทีเป็นรอบวันศุกร์นะคะใครเห็นคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะสามารถทักได้เดี๋ยวจัดส่งให้เป็นรอบถัดไป นะคะแต่ถ้าใครเห็นคลิปช่วงเช้าจัดส่งให้รวดเร็วนะคะทันใจก็คือส่งให้วันนี้ได้เลยค่าส่งเหมา50 บาทนะคะต้นเดียวก็ส่งให้นะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะมีค่าส่งอยู่แล้วนะคะแม่ค้าแพ็คส่งให้ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดสนใจใบก้ามปูสั่งได้ใบก้ามปูส่งเป็นรอบวันศุกร์นะคะบอนสีส่งเป็นรอบวันนี้จ้ะค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ